เดือนนี้ฉันตระเวน เยี่ยมทหารซื้อของจำเป็นใช้ส่วนตัวไปให้ทหาร มันไม่ได้แก้ปัญหา ถ้าจะแก้ปัญหามันคืออย่าให้เขาลำบากก็ต้องสร้างรั้ว
อืม
ไม่งั้น
เออ
ก็ต้องนอนเฝ้าอยู่ตรงนั้น
ต้อง อยู่ตลอดเวลาไม่
ใช่
ครับไม่มีเวลาที่จะเป็น
ไม่
ส่วนตัวอะไรเลยต้องระวัง
แล้วก็ไม่ได้ไปหาลูกหาเมีย
ระแวดระวังอะไรตลอดเวลาใช่ไหมครับ
ขณะเดียวกันก็เราก็ไปดูที่แนวชายแดนเนี่ยอย่างเมื่อวานไปเขมรมันก็ยั่วยุอยู่ตลอดนะ
อืมครับ
เอาหนังกระติกยิงใส่เอาระเบิดขว้างฟันยิงปาใส่อะไรเงี้ย ทำทุกวันโดรนก็มาบินทุกวันเราก็เลยมองว่านี่มันไม่ได้แก้ปัญหาถ้าจะแก้จริงๆทหารไม่ลำบากไม่ไปนอนกลางดินกินกลางฝนอย่างทุกวันนี้ก็ ต้องทำรั้ว
ครับ
พอดี องค์ฟ้าหญิงท่านมีพระดำริที่จะทำก็เลยนึกว่า
ครับ
ลูกหลานเขาช่วยกันทำขนมเข่งขนมเทียนแล้วก็น้ำพริกขาย
อ๋อครับ
เอาเงินไปซื้อของ แจกทหารเนี่ย ทุก
ครับ
เดือนละ 3-4 ครั้ง
ครับ
ไล่ตั้งแต่สุรินทร์บุรีรัมย์ อุบลศรีสะเกษมาเรื่อย เมื่อวานไปปราสาทอะไรไปอะไรนะช่องสงำ
ช่องสงามอ๋อครับ
แล้วก็ไปที่ ปราสาทตาเมืองโต๊ด
ครับ
ตาเมืองทม ตาควาย ก็เลย นี่เป็นเงินที่ส่วนเหลือที่จากซื้อ สิ่งของจำเป็นสำหรับทหาร
ครับ
ประมาณ 200,000 บาท แล้วก็ ถ้าไม่พอเดี๋ยวจะหาเพิ่มให้เรื่อยๆจนกว่าจะได้บริที่จะทำรั้วให้มันแล้วเสร็จ
ครับ ครับ
ไม่งั้นทหารลำบากมาก
ครับ
คือยิ่งช่วงนี้หน้าฤดูฝนเนี่ยคุณเราไปดูตามแนวชายแดนที่ก็นอนอยู่ในป่าเนี่ย มันแทบไม่แห้งเลยอะ
อืมครับ
ตัวเขาก็มีแต่ผื่นคันมีแต่ไอ้อะไรอะ
อืม
ไอ้โรคผ
ผิวหินังครับ
วหนังอะ เพราะว่าเสื้อผ้ามันไม่มีโอกาสแห้ง เอาไปตากก็ตากฝนอย่างเดียวเพราะมันแฉะชื้นตลอด
คล้ายๆปิ้งผิงไฟคล้ายๆปิ้ง
ก็จุดไฟไม่ได้
ก็อยู่แถวนี้ก็เป็นที่หมายเป็นที่หมาย
เพราะว่ามันมองคือกลางคืนจุดไฟไม่ได้เลย
อืม ครับ
ถ้าจะจุดไฟต้องใช้ผ้ายางฉันซื้อผ้ายางไปให้คุม แล้วเขาก็มาอยู่ในกระโจมไฟ
โอ้ อย่างนั้นก็
ถ้าจุดไฟฝั่งตรงข้ามมันสังเกตเห็นมันจะใช้ sniper ยิง
อืม โอ้
ไม่ไอ้ sniper นี่มันไม่ดังตุ้มตามมันดังปุ๊ปุ๊ปุ๊อ่ะ
อ่าอ่าอ่าใช่ครับ
แล้วก็ เสร็จมัน
ครับ
ก็ต้องหลบหลบหลบซ่อนๆก็ป้องกันไม่ให้เขาเข้ามาเราก็ไป
ครับ
หาสิ่งของจำเป็นสำหรับชีวิตของพวกเขาให้ตลอด ไล่ไปเรื่อยไปที่นู่นบ้างที่นี่บ้าง วันนี้เขาก็ไปที่อะไรนะ
ที่ช่องอัน
ภ
ที่ช่องอันมา
ภูมะเขือ
ูมะเขือ
อ๋อภูมะเขือครับ
อันนั้น600นายก็ส่งของไป
อ๋อครับ
ก็ประมาณ6 กองร้อย
ชอบจัดฉาก
ครับ
ก็ได้จากการที่ลูกหลานช่วยกัน ทำน้ำพริกฉันก็ทำน้ำพริก <laughs> พวกเขาก็ทำขนมเทียนขนมเข่งขนม ออกขายก็ มอบให้แล้วจะให้มาเรื่อยๆอันนี้200,000มันเยอะหน่อยนะเพราะแบงค์ย่อย
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมาก อ๋อครับได้ครับครับ
แล้วยังไงก็ แจ้งว่าจะต้องการอะไรเพิ่ม
อ๋อได้ได้ครับ
แต่ที่นู่นตอนนี้เขาขาดน้ำช่วงนี้ฤดูฝนไม่เป็นไรแต่ช่วงไหนที่ฝนไม่ตก ไม่มีน้ำใช้ ต้องรอรถเอามาส่งรถก็ถ้าหากเกิดการปะทะเขาก็ไม่ส่ง
ครับ
ก็ตอนนี้หาวิธีที่จะขุดน้ำบาดาลให้เขาเขาขอมาประมาณสัก30กว่าบ่อ
อ๋อ กระจายตามชายแดน
ใช่กระจายตลอดแนวไปเพราะว่า
ครับ
เราก็แนะนำว่าขุดบ่อโพงเขาบอกบ่อโพงขุดได้เฉพาะฤดูฝนครับแต่ถ้าฤดูแล้งใช้ไม่ได้
อ่า ไม่มีน้ำ
มันอยู่ตามเนิน
ไม่มีน้ำต้องลงเป็นน้ำบาดาล
ต้องน้ำบาดาลทีนี้น้ำบาดาลเนี่ยมันก็ปัญหาก็คือว่ามัน ไอ เครื่องมือชาวบ้านเนี่ยมันขุดได้ประมาณสักไม่กี่เมตรหรอกเพราะมันเป็นดินดานดินลูกรังดินอะไรซึ่งมันต้องลึกมาก
ครับ ครับ ใช่
แล้วอีสานเป็นดินทรายด้วยใช่ไหม
กำลังจะ ใช่ดินทรายดินลูกรังถ้าจะประสานกับ กรมทรัพยากรได้ก็น่าจะดี
ครับ
มันจะสามารถช่วยเขามีเครื่องมือทันสมัยที่ขุดลึกได้ดี แต่ก็ไม่แน่ใจว่า วันนี้ให้ตั้มไปหารัฐมนตรีทรัพยากร
อ๋อครับครับ
เสียเพ้งให้เขาดูว่าเขาจะช่วยได้มั้ง
ก็ขออนุญาตกราบเรียนหลวงปู่นะครับว่าที่ทูลกระหม่อมจุฬาภรณ์นั้น ทรงมีดำริพระดำริก็คือว่าเรื่องแรกเนี่ย คือหลายหลายฝ่ายก็จะช่วยเรื่องอื่นๆอยู่แล้วแต่พระองค์ท่านมุ่งที่จะแก้ปัญหาเด็ดขาดก็คือ สร้างกำแพง
นั่นแหละ
ท่านบอกไม่ใช่รั้วนะกำแพ
กำแพงเลยนะ
งแน่นหนาแล้วเพิ่งเมื่อวานนี้ท่านรับสั่งบอกว่าให้เราช่วยกันออกแบบว่า ต้องเป็นกำแพงที่แข็งแรง
แข็งแรงด้วยสูงด้วย
แล้วก็ทีนี้เราท่านก็คิดต่อว่าคงไม่ใช่รั้วธรรมดาก็คงต้องมี เขาเรียกอะไรฮะ
อุปกรณ์ป้องกันอะไรบ้าง
มีข้างบนที่เป็นหอคอยนะคะ
คอยสังเกตการ
สมมติแล้วก็เป็นจุดที่แน่นอนว่า ส่วนที่เดือดร้อนเนี่ยมันคงมีหลายจุด แต่สมมติว่ามี10จุดเนี่ยตรงไหนที่ทำได้ก่อนท่านจะเข้าให้เข้าไปเลย
อืม
นะคะโดยที่สัปดาห์นี้ หรือไม่เกินสัปดาห์หน้าก็จะประสานกับผบ.ทบ.
อืม
นะเราสองคนอาจารย์ดร.จุศักดิ์กับนี้จะเข้าไปพบแล้วก็ประสานงาน ทีนี้ว่า กำแพงของท่านเนี่ยจะไม่เหมือนจะดีที่สุดก็คือแข็งแรง
คือให้ทหารขึ้นไปอยู่บนนั้นได้ด้วย
แล้วก็อาจ จะต้องมี
เฝ้าระวัง
เรียกอะไรจุดให้ทหารพักนะคะเป็นระยะระยะสมมติว่าทำได้ 50
อืม ป้อม
เป็นป้อมครับเป็นลักษณะป้อมครับ
กิโลเมตรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะบอกว่ากองทุนหทัยทิพย์เนี่ยทำจากกิโลเมตรนี้จังหวัดนี้ถึงนี่
อืม
ทุกคนที่บริจาคมาก็จะทราบว่า เงินที่บริจาคอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เราก็ต้องดูแลถึงที่สุดค่ะอันนี้ก็
ถ้าทำจริงๆเดี๋ยวฉันหาให้เรื่อยๆ
เร็วที่สุดเลย
สอง
ขอบพระคุณมากครับ
จะทำให้เร็วที่สุด
จะช่วย
ตอนนี้
ไม่งั้นทหารลำบากมากคุณเขาอยู่
ห้าวันแรกได้91 ล้านแล้วค่ะ
โอ้สาธุอนุโมทนา
ก็เดี๋ยวจะฝากหลวงปู่
อืม
ไปสแกนอะไรฝากไปเจ้าค่ะ
ได้ได้ได้ เดี๋ยวช่วยประชาสัมพันธ์ให้
ค่ะเดี๋ยวเตรียมเอกสาร
อืม
น้ำมนต์เป็นเพื่อนน้ำมนต์ที่แบงค์ชาติกับหมอต้อยอ่ะหมอจิระเป็นเพื่อนสนิทกันค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
ก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่อยู่
อ๋อ
เพื่อนสนิทกัน
<laughs> แล้วก็ไปวัดบ่อย
หมอจิรพรน่ะ
เออครับ
เพราะที่วัดมีแสดงธรรมประจำเดือนเดือนละ3 ครั้ง
ครับ
ก็ไปช่วยกิจกรรมพอฟังธรรมเสร็จก็ช่วยกันทำของขาย
แต่นี่ได้เยอะมากเลยก็ต้องกับ
ที่จริงได้หลายตังค์คือส่งให้ทหารไปตลอด
อันนี้ก็ขอไปที่รั้วตามพระประสงค์นะคะ
เออ
ไปที่กำแพงนะคะ
ทำกำแพง
เพราะว่าส่วนอื่นท่านบอกอย่าง รักษาพยาบาลท่านก็มีพอสว
อืม
ของท่านอยู่แล้วนะคะแล้วก็
เรื่องอาหารการกินไม่น่าเป็นห่วง
มีหลายฝ่ายเข้าไป ท่านมุ่งรั้วกำแพงหรือบังเกอร์ที่จำเป็นก่อน
เออ ใช่ใช่
เท่านั้นค่ะเท่านั้น
เที่ยวนี้เพิ่งจะส่ง ส่งหินส่งทรายส่งเหล็ก
โอ้
ส่งแผ่นปูนแล้วก็ทหารก็ขอมาก็คือไอ้ อะไรเสาที่ไปทำบังเกอร์
อ๋อ
เพิ่งจะส่งไปให้เขาชุดหนึ่ง อันนั้นก็ประมาณร่วมๆ200,000 บาท ส่งคือเขาไอ้จุดเนี้ยมันจุดที่โดรนมันลงมาแล้วมันทำให้ทหารตาย
อ๋อครับ
เขาก็เลยต้องป้องกัน
รีบลงมาแล้วไม่เรียบร้อยของเราป้องกันได้เลยไหม
ป้องกัน
บังเกอร์นี่100%นะคะ
เอ
เกือบ 100%
อ ไม่แน่ไม่100%แต่มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งมันช่วยได้คืออย่างน้อยมัน
ก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง
safe แต่อันคราวก่อนนั้นนะมันไม่มีอะไรเลยไง
อืมครับ
มันร้อนๆเนี่ย แล้วก็ คือทหารเขมรเข้าใจว่าไอ้เรื่องโดรนเขาไม่เก่งแต่เข้าใจว่ามันจะพวกจีนเทาอ่ะ
อ่า
จีนเทาที่ทำธุรกิจอยู่ภายใน
ครับครับ
พวกนี้เขาจะเก่งเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องอะไร
มันนะเขาก็ต้องอยู่ให้รอดนะคะ
ใช่เขาก็ต้องพยายามสนับสนุนฝ่ายเขมรเพื่อกดดันไทยให้รีบเปิดด่านไง
ครับ
จีนเทาแล้วก็เท่าที่ข้อมูลทหารเล่าให้ฟังเนี่ยมันมีทหารรับจ้างของรัสเซีย
อ๋อมีด้วยเหรออย่างนี้อ๋อ
มี คนรัสเซียเข้ามาด้วย แต่ว่าไม่ใช่ส่งมาจากรัฐบาลโดยตรงนะ
ฮะฮะฮะ
แต่เป็นพวกทหารรับจ้างแล้วก็ทำธุรกิจผิดกฎหมายอยู่ในนั้นน่ะ
ฮะฮะฮะ
แล้วว่าในเขมรนี่มันธุรกิจผิดกฎหมายมันเยอะมากไงแล้วพวกนี้ก็จะรวมกลุ่มกันที่จะสนับสนุน ไม่งั้นฮุนเซนไม่กล้าหรอกมันจะเอาตังค์ที่ไหนมาลบเยอะแยะ ทุกวันนี้ ไม่ใช่ว่าร่ำรวย แต่ว่าก็ได้ธุรกิจผิดกฎหมายที่มีเงินเป็นหมื่นล้านเนี่ยสนับสนุน
ตอนนี้คงจะซาไปเยอะเหมือนกันนะคะเราเข้าไปได้นี่หรือยัง
ก็ ถ้าไม่เปิดด่านมันก็คงจะซาแต่ถ้ายังเปิดด่านแบบรัฐบาลชุดที่แล้วก็คงไม่รอด
ใช่ใช่
แต่รัฐบาลชุดนี้เห็นเสี่ยหนูเขาก็เอาจริงเอาจังเนี่ยก็น่าจะใช้ได้
ใช่ใช่ครับ
พูดภาษาเดียวกันก็ยังชั่ว
ใช่ใช่อย่าพูดคนละภาษาแล้วฉันก็เหนื่อย
ไม่งั้น เหนื่อยแทนทหารนะ เหมือนกำลังจะออกไปแล้วดึงขาไว้อะก่อนเนี้ย
คือคราวที่แล้วเนี่ยนะ ไอ้ ฉันลงไปชายแดนไปนั่งคุยกับทหารทหารเขาบอกว่า
ค่ะ
วันนั้นเนี่ยถ้าไม่ประกาศหยุดยิงนะ เขาสามารถยึดทุกปราสาทได้หมด
อืม
ทีนี้พอประกาศหยุดยิงปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องทุ่มสรรพกำลังเพื่อจะยึดให้ได้มากที่สุด
ใช่ใช่
ปัญหาก็คือเขาก็ต้องไปตายเพิ่ม
อ่าใช่
มันก็ไม่ยอมไงมันก็สู้สุดชีวิตเลยไง
อ่าอ่า
มันก็เลยทำให้เสียหายมาก
ครับ
ตั้งใจหรือเปล่าคะ
เขา มันก็คงจะอย่างนั้นแหละ
ไม่อยากจะพูด
เราฟังแล้วเรา
เราเสียหมดเสียอารมณ์
ก็จุกหน้าอก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวคุณหมอเชิญ
คุณหมอ
เอาเก้าอี้มาเพิ่มอีก
เก้าอี้มาเพิ่มครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เขาเป็นลูกศิษย์เขาเป็นหมออยู่เป็นแต่นี้เขาปลดเกษียณแล้วมั้ง
ครับเกษียณแล้วครับ
โอเค
อ๋ออ๋อครับครับครับ
อาจารย์
อยู่โรงพยาบาลเป็นผู้ในการโรงพยาบาลนะ
อ๋อ
อะไรนะ
สมุทรปราการฮะ
สมุทรปราการนะ
อ๋อสมุทรปราการ โรงพยาบาลประจำจังหวัดสมุทรปราการอ๋อครับ
ครับ
ก็ ขอบคุณมากที่วันนี้มาต้อนรับแล้วก็
ก็เป็นกำลัง
แจ้งมาเดี๋ยวให้เบอร์โทรศัพท์ ประธานมูลนิธิแล้วก็
อ๋อที่สมเด็จพระสังฆราชประทานมานี่100,000วันแรกเลยนะคะ
มีอะไร
แล้วก็สมเด็จมหาวีระวงศ์อีกองค์ละอีก100,000ค่ะ
แต่สาธุอนุโมทนา
ก็เป็นเงินประเดิมพร้อมท่านเลย
ครับ
ได้
ท่านคุณหม่อมก็รับสั่งบอกว่าโอ้โหนี่ขนาด พระสูงสุดเนี่ย ท่านก็มีกำลังพระทัยขึ้นเยอะเลยค่ะ
ก็ทุกคนห่วง
ขนาดสมเด็จเห็นด้วยเนี่ยมันไม่ง่ายนะคะ
บ้านเมืองใช่
ไม่ง่ายค่ะ
ถ้ามันทำได้ตลอดแนวได้นี่ยิ่งปลอดภัยมหาศาลเนี่ย
แต่น่าจะ
ครับ
ไม่เกินเชื่อว่าคนไทยทำได้
คือปัญหามันอยู่ที่ว่าเวลาเนี้ยที่เราบอกว่าเรายึดได้บางส่วนเนี่ยอย่างบ้านหนองจาบ้าน อะไรนะ ที่เราไป แจกตังค์อ่ะ ที่เอากล้องไปให้อ่ะ
อ๋อที่ช่องอันมา
ช่องอันมาเนี่ยเวลานี้เขมรมันกลับมาแล้วนะ
เหรอคะ
บ้านมันอยู่ใกล้ๆกับทหารนี่เลยทหารเอื้อมมือไปแตะหลังคาบ้านเขมรได้เลย
อ๋อ
เพราะว่าเขามีนโยบายว่าเอาลูกเมียทหารมาปลูกบ้าน
อ๋อ
อืม
ยึดมาได้แล้วแต่ว่ามันมีไอ้ภูเขาสองข้างที่ทหารเขมรไปปักหลักอยู่ข้างบน ทหารไทยอยู่ตรงนั้น ไอ้ที่ต้องตายไป3 ศพแล้วก็เจ็บไป16เนี่ยคือตรงนี้ที่มันถล่มอยู่วันนาทีสุดท้ายเนี่ยมันยิงยังหาฝนลงมา
อืม
ถ้าวันนั้นไม่ประกาศหยุดยิงเนี่ยทหารมีสิทธิ์จะยึดคืนหมดทั้งเนินทั้งอะไรเนี่ย ไอ้นี้พอประกาศปุ๊บทหารต้องถอยห่างออกมาอีก500 เมตรเพราะไม่งั้นอยู่เป็นเป้า
ครับใช่
อยู่เป็นเป้าสรุปแล้วก็ไอ้บ้านนั้นไอ้ช่องอันมาก็เลยต้องเขมรก็ต้องมาเดินเล่นกันอยู่อย่างนั้น
อืม
ฉันไปมันก็ยังมาส่องกล้องเลยเลย <laughs> คือต้องซื้อกล้องอินฟราเรด ดูกลางคืนให้เขาไม่งั้นมันย่องมา
อืมครับ
มันมาจัดการกับพระไอ้กับไอ้พวกทหาร
กับทหารเรา
ไว้เผื่อท่านมีอะไรโทรมา
เขาอยู่ยากทหารอยู่ลำบากมากไปทำระบบน้ำอะไรต่ออะไรให้เขา คือ รองเท้าเนี่ยถอดมานี่ยังกับเนื้อเน่าเลย
อืม แสดง
เพราะมันแฉะมันเปียกทั้งวันทั้งคืนแล้วหมอกขนาด
แฉะอืม
คงจะน่าสงสารไม่ใช่แฉะแล้ว
เราไป ใช่
เสื้อเปียก
เสื้อเปียกชื้น
เน่าอยู่นั่น
นั่ง กินข้าวกลางฝนนะคุณ เพราะว่า บางชุดเนี่ยมันต้องออกไปลาดตระเวนตามแนวซึ่งในป่า เราก็หารถอีแต๊กเขาขอรถอีแต๊ก2 คันเอาไปใช้ ถามว่าไม่มีถนนแล้วจะไปใช้ไงเอาสำหรับขนยุทธปัจจัยเข้าไปในป่า เพราะว่าถนนมันเป็นเลนหมด รถธรรมดาเข้าไม่ได้รถโฟร์วีลก็ยังเข้าไม่ได้เนี่ย ต้องใช้รถอีแต๊กบางช่วงก็ต้องเอาฮอ บรรทุกแล้วก็ไปหย่อนให้ เพราะว่าเขาอยู่ตามแนวอย่างช่องอันม้าเนี่ยฉันเคยเป็นธุดงค์สมัยบวชเป็นพระเนี่ยเรารู้ดีว่าพื้นที่มันสูงสูงต่ำๆแล้วมันป่าทึบมาก แล้วถ้าไปอยู่ในนั้นก็เท่ากับว่าเราก็ต้องทุกคนเป็นมาลาเรียเป็นโรคผิวหนังเป็น
อืม ครับ
อะไรอะอะไรสังคงสังคังเขาเป็นครบหมดแล้ว
อืม
เราก็ต้องทำสบู่ชนิดพิเศษแค่สบู่เปลือกมังคุดอ่ะ
ครับ
มันช่วย
มันช่วย เพราะ
ได้ในระดับหนึ่ง
มันมีสารสกัด
ใช่สารสกัดมันมีแอนติบอดีอยู่ในตัวมันเอามาใช้ประโยชน์ได้พอดีที่วัดมีโรงงานสมุนไพร
อ๋อเหรอ
ที่ปู่ยาเยอะชนิดหลายชนิด
เรา ก็เลยใช้ประโยชน์จากพวกนี้ได้ในระดับหนึ่ง ก็ทำสบู่ชนิดพิเศษสั่งซื้อหัวสบู่มาจากประเทศอังกฤษเลย
อ๋อครับ
ทำแล้วก็ส่งไปให้เขาใช้กัน เมื่อวานก็ไปตั้งเท่าไหร่1,000 กว่าก้อน
พันกว่าก้อนอ๋อ ครับ
ก็ ย้ำอีกครั้งว่าถ้ามีอะไรเพิ่มเติมแจ้ง
ค่ะ
ได้
เดี๋ยว
ขอบคุณมากที่วันนี้
ได้ครับ
ฝากหลวงปู่ไปเลย
มา ไม่รบกวนละ
เดี๋ยวนะคะมีก็
อะไรเอ่ย
ซอง
อ๋อประชาสัมพันธ์ใช่ไหม
กับโบรชัวร์ใช่ครับใช่ ซองกับโบรชัวร์ เผื่อหลวงปู่จะได้
ได้เดี๋ยวช่วยประกาศให้
ฮะฮะ
บอกลูกหลานไปช่วยกันแจก
ครับ ก็ผมกับคุณหญิงจะไปประสานกับทางทหารจะเป็นไม่สัปดาห์นี้ก็สัปดาห์หน้าครับเพื่อจะคุยกันว่าจะลงที่ไหนได้ก่อน
จุดไหนได้ก่อน
ครับ
น่าจะบ้านหนองจานกับบ้านอะไรสระแก้วอะไรนะ
มาตรงสระแก้วใช่ไหมครับ
น่าจะได้เพราะว่าเป็นพื้นที่แน่นอนตายตัวที่เรา
ครับ
แต่ปัญหาไอ้นักการเมืองก็ออกมา พูดว่าอะไรนะประมาณว่ามันอยู่กลางคลองทำไมจะทำรั้วได้เหรือบอกทำไมปัญญาอ่อนอย่างเงี้ย ในแม่น้ำเขายังทำกันได้เลยนี่มันแค่คลอง หน้าแล้งเขาก็เดินข้ามกันไปมา
เออเออ
อันนี้จะเป็น ข้อมูลของกองทุนนะคะก็ข้างหลังก็จะเป็น ข้างหลังจะเป็นที่ติดต่อแล้วก็สแกน ก็ถ้าสมมติญาติโยมจะโอนมาก็ได้ค่ะ
ได้
แล้วก็เดี๋ยวเอาเบอร์ไลน์ที่ถ้าสมมติว่าเขาโอนเข้าบัญชี ต้องการหักภาษีลดหย่อนภาษี2 เท่า ก็ส่งมาที่นี่เราจะมีเบอร์เดี๋ยวประสานกันนะคะ
ครับได้ครับ
เราจะทำใบเสร็จกลับ
เดี๋ยวให้ประธานมูลนิธิเข้าประสาน
ค่ะ ขอเบอร์เนาะขอเบอร์คุณได้ไหม
ครับเดี๋ยวผม
ค่ะ
จะให้ครับครับ
จดเบอร์ไว้ อันนี้ นี่เป็นซองก็มีรายละเอียดว่า
ครับ
ไปทางนู้น
ใช้ทางมูลนิธิประธานมูลนิธิ
นี่ค่ะ
ครับ
กรอกมาให้เต็มเนี่ยช่วงนี้มาถึงเราสะดวกเรา
อ๋อ
ครับ
ทำในนั่นได้เลย
ได้ครับ
ครับ มอบ
พอดีฉันตั้งมูลนิธิธรรมอิสระคอยทำหน้าที่
อ๋อ
ที่ทำกันอยู่ตรงเนี้ย
ทำงาน
อันนี้จะให้ออกใบเสร็จในนามของ
น้องๆไม่กี่คนเดี๋ยวเอาซองให้ลูก
มูลนิธิ
มูลนิธิธรรมอิสระ
เอาซองให้อาจารย์
ที่เขียนไว้แล้วใช่ไหม
โอเค
อ๋อโอเค เดี๋ยวนะ
ถุงใส่ให้
อย่างนั้นเดี๋ย
เรายังไม่ได้ทานน้ำเลยน้ำเพิ่งมาค่ะทานซะหน่อย
วก็รอรับไปเสร็จแล้วก็หลวงปู่ไป
หลวงปู่นั้นจะเป็นในนามมูลนิธิเลยใช่ไหมครับ
นามมูลนิธิธรรมอิสระ
ขอเบอร์คุณไว้
ได้ครับเดี๋ยวผมจดให้
อย่างนั้น ขอลาคุณก่อน
ครับได้เลยครับขอบคุณมากครับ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 
ขอบพระคุณมากอุตส่าห์ ต้อนรับแล้วเดี๋ยวมีอะไรจะเสริมมาเรื่อยๆแล้วถ้าต้องการอะไรเพิ่มเติมแจ้งแล้วกันแจ้งกับประธาน
สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ได้ครับได้
น้ำหยิบไปแล้วกัน
มูลนิธิ ขอบคุณมาก